ไอ้นี่ก็มาแล้วนี่ ใช่เหรอวะหน้ามันคุ้นว่ะ ใช่ไหม ไอ้ที่มึงโดนกูตีไปใช่ไหมเนี่ย ไอ้อยู่ปาจินใช่ไหม เดี๋ยวก่อนวันนี้ซ้ำอีกรอบนึงเขียวมาเปิดดูดิ เขียวมากไหม
ก็พอได้
กูจำได้อยู่เมื่อวานนี้ โอเคเก็บไว้อันนี้นะ เอาเสริมก่อนเขียนกระดาน อ่ะเขียนนี้เลย เอากระดานเขียนนี้ เอากระดานให้เขาเขียนกระดานฮะ เป็นทองอยู่นี่ไง ทองไหนไม่รู้อยู่ไหนแล้วอีฮะเอาไป อ๋อรวมอยู่นี่เอาแหมโทษทีฮึบ ไป เขียนเลยเอาช็อกไอ้กระดานนี่ เมื่อไหร่จะ200 ที
ใดหิวข้าวมีโรงทานนะคะ มีกับข้าวหลากหลายนะคะ มีขนมจีนน้ำยาแกงไก่ มีต้มจืด มีข้าวนะคะ มาทานได้เลยค่ะ
มาใกล้ มาฮะ เอาแมสออกดิ เอาแมสออก เอาแมสออก เอาเล่มไหนเลือกเอาอยากเอาเล่มไหน นั่งกัตมาด เอาเล่มไหน เอาเล่มเล็กเล่มใหญ่เอากระบองเอากูมีให้มึงเลือกหลายไซส์อยู่ อันนี้เอาไหม
เอาเล่มเล็กก่อน
ฮะ
เล่มเล็กแล้วก็
เล่มเล็กเลยใช่ไหมโอเคได้อันนี้ไม่เอาเลยป่ะ
พอแล้ว
โอ้ไม่เอาอันนี้ได้กูเก็บก่อน ปึ๊บ ไอ้อยู่ไหนวะ อ้าวเฮียมีดกูหาย อ๋ออยู่นี่เอาเล่มนี้ป่ะเบาๆเล็กๆแน่ ไอ้เหี้ย รับอีติปิโสภควายะมะราชาโน
กูไม่ใช่ผีนะ
แล้วเป็นใคร อ้าวเหี้ยไม่ใช่ผีแล้วใครผีไปแล้วเหรอ
ใช่
แล้วนี่ใครแล้วนี่ใคร
มันไปตั้งแต่เมื่อวาน
ไปเมื่อวานแล้วอ๋อไอ้เหี้ยคุณโนผี
กูไม่ใช่ผี
โอ้ขอโทษไม่ได้หลอกกูนะ
ว่ากูไม่หลอกมึงหรอก
แล้วลุงเป็นใคร โอ้โหไอ้สัตว์หัวเราะน่ากลัวอะไรเหี้ย ใครเอามึงพูดมาดิมึงไม่รู้เดี๋ยวกูฟาดเลยนะมึง ใคร มากไหม เอาเปล่า เอาเปล่า เอามากเปล่า เอามาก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 โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งมาแล้วไอ้สัตว์ไล่ผีออกมาปั๊บเก่งทันทีไอ้เหี้ยกูไล่ไปเมื่อวานเนี้ยเวลาอยู่ตั้งนานไอ้เหี้ยไม่ไล่ให้ล่าง มากไปไหนละ ที่อยู่อะ หมากวิทยาไปเหรอวะ แป๊บนึงรอมาก่อน
กูอยู่กับมันนานแล้วแต่มันไม่ยอมรับกู
รับอะไรมีอะไรอยู่มัน ถามวิทยาดิวิทยากลับยังไง ฮะ เป็นอะไร มา
มันไม่ยอมรับกู
เป็นอะไรต้องถามก่อนว่าจะให้รับเนี่ยเราต้องรู้ว่าเองคือใครเองเป็น อะไรที่อยู่กับตัวเขาชื่อนาม บอกมา ฮะ
มึงดูกูไม่เห็นหรอก
โอ้ยกูไม่ดูหรอกกูไม่อยากจะดู มึงก็บอกมาดิมึงเป็นใครห่าแม่งกูตีเละเทะหมดเลยอีหอกหักว่าไง มึงนี่ เขาน่าจะเอาไปด้วยแหละ ไง บอกมา กินเหล้าเปล่า เอาเหล้าไหม
กูไม่กิน
ผมไม่กินเหล้า เอาหมากอย่างเดียวไอ้เหี้ยหมากกูหมดแล้วไอ้สัตว์เข้าไปแล้วให้พญาครุฑแดกไอ้ชิบหาย ไอ้เหี้ยเสือกเอากลับไปด้วยหมากกูเพิ่งเคยเจอเนี่ยไอ้สัตว์เอามาให้ปั๊บไอ้เหี้ยเอาหมากกลับไปด้วย ไอ้เหี้ยแม่งแน่นอนไหมไอ้สัตว์เอาแม่งมาบูชาเสร็จปั๊บขนหมากกลับอีก กูไอ้สัตว์วิทยาไอ้เหี้ยถ้าฟังกูอยู่นะไอ้ชิบหาย แล้วกูจะเอาหมากที่ไหน กูเอาถึงว่าเอาเสียนมาเสร็จให้กูเจิมเสร็จปั๊บขนหมากกลับ ส้นตีนไหม มึงบอกมา ใคร
กูจะเอาชีวิตมันนะ
ฮะ
กูจะเอาชีวิตมัน
มึงเอาชีวิตใคร
อีผู้หญิงคนนี้
มึงเอามาทำเหี้ยอะไร โอ้ยไอสัตว์มึงเริ่มเลอะเทอะแล้วกูตีมึงดีกว่าไอสัตว์มึงแดกเลือดดีกว่ามั้ง เอาไง มึงนี่ไอ้เหี้ย กูไอสัตว์เอ้ย มึงนี่เริ่มเลอะเทอะเรื่อยเปื่อย
กูเป็นพระ
อะไรนะ มึงเป็นพระเลยเหรอ
กูสวมเสียงให้มัน
โอ้โหไอสัตว์มึงเอาอย่างนี้กูขอตีพระทีดิห่าเอ้ยเอามา ตัดพระดีกว่าโอ้โหไอสัตว์ พระพาวุธังเวสะหุสะเวสะหุสะพอมึงไอ้ห่า ตักกะทาวุธังไอ้ห่ามึงนี่ ตักไม่ต้องแดกหมากแล้วแดกมีดก่อนนะมึงสักกะทาวุธังไอ้สักกะทาวุธังเอาเล่มสักกะไปไปสักกะทาวุธังเวสะหุสะเวสะหุสะสะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะไปห่าเป็นพระ ไป ออกไม่ออกมึงต้องเจอเล่มนี้มึงเลือกสองเล่มนี้ใช่ไหมเวสะภุสะ สักกะทาวุธังสักกะทาวุธังขทาวุเทวานะจะตุมหาราชิกานะท้าวเวสสุวรรณโนท้าววิรูหะโกท้าววิรูปัก โขนะ นะทศรสเดโชนะเวสะภุสะพุทธังอลังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะออกไม่ออกมึงไอสัตว์ไป ไอ้บ้า มึงนี่ไอ้เหี้ยคุยแม่งที่ผายเริ่มไอ้นี่ออกไม่ออก ออกแน่มาจากไหนบอกมาก่อน มึงเป็นพระที่ไหน ฮะเมื่อวานนี้ก็ผู้หญิงนี่ไอสัตว์วันนี้พระมาเชียว พูดไหม เอายังไง ปาจีน อยู่วัดไหน ฮะ ที่มานี่วิญญาณพระหรือว่าไอ้นี่มาจิตมา เอาให้แน่ จิตมา ลองกับกูหน่อยไหม ยอมนะมึงโอมพระพุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะจงพัดพาเอาพญามนของกูนี่นะด้วยเวสตะผู้สัตว์ให้ถูกไอ้พระสงฆ์เฮียเฮียเนี่ยให้มันอ่อนอยู่กบให้มันซบอยู่ในเขียดให้มันเหยียดอยู่งูแล้วด้วยเดชะพระคาถาของกูเนี่ยนะโอมสวะหะสวะหายสักขะทอวุธังไปกูปากไปฮะลูกศิษย์กูนี่มึงไอ้ขึ้นคอเลยไอ้
ใช่ครับ
ขึ้นคอเลยไป
20 ปี
20 ปี
20 ปี
ไปอีชา
อยากลองดีกับอาจารย์เล่นกับผมข้างนอกไปเที่ยวแล้ว
ไอ้ มา นะ สักขะทอวุธังไอ้เหี้ยเป็นนักบวชแต่เสือกมาเล่นของไปสัก ออกไปมึงสักขะทอวุ
เอาให้หนัก
ไป ทอวุธังเวสะภูสะ สะภูสะไปกลับไปมึงไอ้เหี้ย สายเขมรเหรอมึงไอ้สัตว์พระ บาจีนกูอยู่มาก่อน กูเฟี้ยวมาก่อนแล้วอ่ะมึง20 ปีไปทำเขาไอ้สัตว์ไม่สมควรได้เป็นนักบวชหรอกมึงเนี่ย
แล้วเดินออกไปมีการนำกุมารยักษ์ จะโยนออกคืน
แน่นอนจริง
มันไม่สมควร ก็เจอผมก่อนแล้วข้างนอก
ๆนี่ไงมันตอแหลไง
แล้วบอกเดี๋ยวมึงเข้ามาข้างในเดี๋ยวมึงเจอดี
แน่
มึงอยากจะลองได้เลย
ไงเอามามึงเอามาอีกสักรูปสองรูปมา ไงมึง
เล็กๆไม่ชอบชอบใหญ่ๆเดี๋ยวจัดให้เลย
แม่มันจริงมีสัก 3-4 เคสนี่กูน่าจะหายง่วง สักขทาวุธทางย้อนไป พอ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไปกูส่งกลับวัดไปแล้วอีกฮะ
เอาค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น เดี๋ยวใจเย็น
ก็มึงเลือกเอาไอ้เหี้ยสองเล่มเนี้ยกูก็ใช้แค่สองเล่มเนี้ยมึงไม่เอากระบองนี่ ไอ้สัตว์ เหี้ยอยากแดกหมากไอ้เหี้ยกูให้แดกมีดเลย มาแล้วหมากอยู่ไหน หมากเอากลับรถไปแล้วกลับไปแล้วละหมาก
มากลับไปแล้ว
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย กูไอ้สัตว์กูเพิ่งเคยเจอเนี่ยไอ้เหี้ยเอาหมากมาแล้วหมากกลับโอเค หมดแล้วหมากไอ้เหี้ยเฮ้ย ไงมึง เนี่ยแหละเขาเรียกว่าช็อตสุดท้ายเมื่อวานเนี้ยเขาเรียกว่ายังไม่ถึงเวลาวันนี้แม่งกูเอาจริงไง
เขาบอกเมื่อวานมาแล้วเต็มที่ได้ไล่แค่
เขาครอบหนูเป็นอะไรหรือเปล่า
อะไรนะ
ที่เขาทำเสียงเขาครอบให้หนู
เสียอะไรมึงไปท่อกับพระที่ไหนมาไม่ต้องบอกไอ้เหี้ยมึงไปข้อกับพระมาเหรอ
หนูไม่ได้ครอบเขาบอกว่าหนูต้องมีอะไรป้องกันตัวเขาก็มาสวมให้หนูแต่หนูไม่รู้หรอกคืออะไร
มาหัว
นั่นแหละ
มานี่
อธิษฐานเล่าจะฟังอย่างที่ฟัง
นี่ฮะ พนมมือไอ้ฮะ ไปมาดูอาการวันที่อะไรกูนัดมาวันไหนวะเพื่อนมันอยู่ไหนเพื่อนมันอะ ที่มาด้วยกันวันนั้นอยู่ไหน
ที่มาด้วยกันนี่
มึงแก๊งเนี่ยนะไอสัตว์กูนัดวันไหนวะ
4 คน 3-4 คนอยู่
12เหรอมา19ไอ้เหี้ยแผลหายไม่ทัน19ค่อยมาดูอีกทีนึงเอาจนกว่าจะหายขาดเข้าใจนะ ไม่รู้ว่าจะทำมาลองดีเมื่อไหร่รู้ว่า ไปเชิญ
หนูขอเจิมด้วยไอ้นี่ค่ะของหนู
ฮะโอ้โหมันจะเอาอีกเหรอ
ของหนู
โอ้ยห่าเอ้ย ครบรถ มาเนี่ย
จะไม่โดนทิ่มแทงอีกแล้วใช่ไหม
มึงมาหากูขนาดนี้แล้วไอ้เหี้ยถ้ากูไม่ช่วยมึงกูจะช่วยหมาที่ไหน
แผ่นท้องหนูขอเจิมหน้าผาก
กูไว้ไหนไม่รู้แผ่นมึงอ่ะกูโยนทิ้งไปไหนแล้วอยู่นี่เอา อันนี้ถือไว้เอาหน้ามา ไปเจริญเจริญนะหลังจากนี้เป็นต้นไปแล้วอ่ะ
ขอให้ขายห้องได้
ฮะ
ขอให้ขายห้องได้
ขอให้ไข่ห้องได้ ตอนกูอยู่ปาจีนไม่เสือกดั้นด้นมาหาตอนกูมาอยู่ลาดลีแล้วมาหาไปเชิญ
นกเลย
ไอสัตว์บอกเพื่อนพามาเจ็บตัว โชคดีแหมอ่อนน้อมถ่อมตนทันที มีสัมมาคารวะขึ้นเยอะ ไอสัตว์ต้องโดนหวด มามึงไปเขียน